โอเคครับทุกคนครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fzx Gamer นะครับและวันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม GTA San Online บนมือถือและ พี ซี นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Redicon City นั่นเองเดี๋ยวในวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวภายในเซิร์ฟนั่นเองนะครับซึ่งเป็นระบบใหม่ที่อัปเดตเข้ามานะครับเอ่อเป็นระบบตลาดโลกนะครับซึ่งเอ่อจะสนับสนุนเกี่ยวกับการซื้อขายในเซิร์ฟเวอร์ครับอ่าแต่เป็นการซื้อขายในเกมอะนะอ่าอย่างเช่นแบบซื้อของในเกมอย่างเช่นรับมะพร้าวรับอ่าส้มรับอะไรอย่างเงี้ยในเกมแล้วแบบเอออยากขายกับผู้เล่นโดยตรงโดยไม่ต้องขายที่ตลาดอ่าตลาดกลางอะไรอย่างงี้นะครับก่อนจะไปรับชมยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยละกันเนาะสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาสติกเกอร์ไลน์น่ารักน่ารักนะครับเอาไว้คุยกับแฟนหรือว่าแชทกับเพื่อนนะครับอันนี้ก็ผมจะแนะนำสติกเกอร์ไลน์ Fzx Gamer นะครับซึ่งเจ้าตัวสติกเกอร์น่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะครับสามารถนำไปส่งแชทคุยกันได้เลยซึ่งราคาเนี่ยถูกมากๆนะครับจะอยู่ที่ราวประมาณสามสิบห้าบาทหรือว่าห้าสิบเหรียญก็ในราคานี้นะครับท่านผู้ชมจะได้รับสติกเกอร์ไปทั้งหมดยี่สิบสี่ตัวเลยนะครับยังไงผมก็ฝากอุดหนุนด้วยละกันนะครับทุกคนอันนี้เป็นผลงานของแฟนผมเองยังไงฝากอุดหนุนด้วยเด้อเอาละเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเลยนะครับวันนี้เอ่อถ้าเสียงผมมันเปลี่ยนไปก็ต้องขออภัยนะเพราะว่าผมป่วยนะครับ <laughs> อ่าวันแบบว่าร่างกายปกติแข็งแรงนี่ไม่ยอมอัดคลิปนะพอป่วยปุ๊บก็นะจะดีดอัดคลิปให้ได้เลยซึ่งวิธีการนะครับก็ให้เราใช้คำสั่งนี้นะครับผมให้เราทับตลาดโลกเลยนะครับพิมพ์เลยนะครับในมือถือแล้วก็ พี ซี ก็พิมพ์เหมือนกันเลยนะครับตลาดโลกปุ๊บมันก็จะขึ้นแบบนี้มานะตลาดโลก Redicon นะครับซึ่งตอนนี้มีจำนวนที่วางขายสินค้าทั้งหมดยี่สิบแปดชิ้นนะครับอ่าแล้วก็เราสามารถนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าระบบนี้เนี่ยเราสามารถอ่าวางขายเองแล้วก็ซื้อของผู้เล่นอื่นได้เดี๋ยวเราจะมาเป็นผู้บริโภคแล้วกันก็คือแบบผู้ที่ซื้อของจากอ่าตลาดโลกแล้วกันนะอ่าส่วนการวางขายเดี๋ยวจะมาสอนท้ายคลิปโอเคอย่างแรกเลยพอเรากดหน้านี้ขึ้นมาใช่ไหมให้เราไปที่อันล่างสุดนะครับดูประกาศขายสินค้าทั้งหมดนะก็เลือกไปเลยนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะเห็นแบบนี้นะครับมีชื่อคนที่อ่าเอาของมาวางเนี่ยเยอะมากนะครับเห็นไหมมันก็จะมีบอกสถานะทางขวามือนะว่าออนไลน์หรือว่าออฟไลน์นะครับคือหลักการที่เราจะไปซื้อของเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องไปซื้อของที่มันออนไลน์นะครับเพราะว่าออฟไลน์เนี่ยคือเขาไม่ได้อยู่ในเกมนะครับต้องอธิบายอย่างนี้ว่าทำไมต้องเป็นสถานะออนไลน์เท่านั้นถึงจะซื้อได้เพราะว่ามันเป็นการซื้อขายก็คือเราต้องแบบโทรไปหาเขาต้องติดต่อหาเขาแล้วเราก็ไปนัดรับของอะไรอย่างนี้นะครับคือมันจะไม่มีการซื้อขายแบบเป็นระบบแบบวางระบบไปในออนไลน์แล้วก็กดปุ๊บขายปั๊บนะครับเอออันนี้จะเป็นการแบบติดต่อผู้ผู้ขายมากกว่านะครับโอเคอ่ะอย่างเช่นนะอย่างเช่นอย่างเช่นผมจะไปซื้ออะไรดีอ่ะเดี๋ยวไปดูของคนแรกก่อนที่ออนไลน์นะอ่ะลองลองเป็นของจอห์นนี่ดูนะจอห์นนี่ดูที่เขาขายอะไรขายรถ เอฟ ซี อาร์ เก้าร้อยนะครับนี่เฮ้ยน่าสนใจนะ เอฟ ซี อาร์ เก้าร้อยโอเคแสนห้าเองเนาะตอนนี้เรามีเงินอยู่สองแสนกว่าผมสนใจหลายอย่างหนึ่งก็คือรถนะครับต่อไปดูของคนนี้นะครับขายรถอัลฟานะครับอัลฟาแสนห้าเหมือนกันนะเอาเรื่องนะครับ ต่อไป มาดูของจาบอย ดูข้อความประกาศ ขาย อาร์ สามสอง กระเป๋าก็ขายนะขายเยอะมากคนนี้ อ่าน่าจะรวยทีเดียวเชียวนะครับ ดูคนล่างๆกันบ้างนะว่าขายอะไรกันบ้างทรงสืบฟาร์มไวคูณสี่ก็มีของประมาณนี้นะครับของคนไม่อัพไลน์ก็ดูได้ครับดูได้เนี่ยอย่างเช่นผมจะดูดูของเขาได้ครับแต่ว่ามันต้องรอผู้เล่นคนนั้นเข้ามาไม่งั้นเราจะไปรับของกับใครล่ะ <laughs> โอเค อย่างแรกผมคิดว่าผมจะไปซื้อ รถละกันนะซื้อรถน่าจะง่ายสุดหรือเปล่า เดี๋ยวลองที่คนชื่อบูมนี่แล้วกันนะบูมชาโทรไปอ่ะทำไมไม่รู้จักซื้อมือทงมือถือกันวะเนี่ย <laughs> โอเคบูม สนใจรถครับ นัดเจอที่ไหน โอเคนะครับเหมือนเขาตอบแล้วนะคนที่ชื่อบูมนะโอเคสอนอนะครับเขาบอกว่าเจอสอนอนะครับโอเคเรา พี เอ็ม อีกรอบหนึ่งนะบอกว่าโอเคครับกำลังไป กำลังไป เอาล่ะเดี๋ยวเราจะได้รถใหม่มาอีกคันนึงนะครับทุกคนโอเคกดออกได้เลยนะครับ let's go ไปครับ เราไปสอนอกันนะครับทุกคนโอเค เปิดไฟหน้ารถด้วยตึง ก็ การจะไปก็ทับ จี พี เอส เลยแล้วก็สถานที่ทั่วไปนะครับ สำนักงานตำรวจนะครับผมไปครับสอนออยู่ไหนเอ่ยเอาข้างๆเลยนะครับตรงนี้ โอเค ไปกันเลย อันนี้เอ่อไม่ได้เตรียมมาก่อนนะน่าจะเป็นตำรวจหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ซื้อขายรถกับตำรวจวะเอาเรื่องจัด โอเคล็อกรถก่อนละกันเอากี่ครับแอด เอ่ออันนี้ขายเท่าไหร่นะอ๋อเขาขายสองแสนนะ สองแสนแปดได้ไหม นี่ต่อราคาทีนึง ได้โอเค ขายมาเลย ไงครับคันนี้ได้มาแสนแปดนะฮะ อันนี้ไม่รู้คุ้มหรือเปล่าแต่ว่านั่นแหละ ผมเลยจะมาอุดหนุนคนเฉยๆนะครับแต่ลดราคาด้วยไงคือแบบสายต่อนะโอเคนี่เขาขายรถมาให้แล้วกดยอมรับไปเลยโอเคครับขอบคุณมากครับผมโอเคนะทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการซื้อขายเนาะก็เป็นการทดลองซื้อให้ดูนะครับไปซื้อรถเข้ามานะครับ แล้วก็ใครจะซื้อแบบพวกไอทงไอเทมอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะครับทุกคนก็ซื้อขายกันได้ตามปกติเลยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเป็นผู้วางขายกันบ้างนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองทับตลาดโลกนะครับ แล้วให้เราเนี่ยกดไปที่เพิ่มประกาศขายสินค้าใหม่ต้องใช้ หนึ่งหมื่น บาทในการวางขายสินค้าเพื่อเพิ่มเพื่อแบบเป็นการโปรโมทอะไรอย่างนี้นะ เอาล่ะผมอย่างเช่นผมจะขายเป็น ขาย อ่ะซื้อมาขายต่อแล้วกันนะขายรถ แอลฟานะครับเมื่อกี้คันเมื่อกี้เลยนะครับเขาเขาซื้อมาผมซื้อมาแสนแปดผมจะขายสองแสนห้าแล้วกันนะ เอ่อราคาเขียนด้วยราคา สองแสนห้าบาท สนใจติดต่อเลย อ่าประมาณนี้นะครับมันก็ไปในตลาดโลกเรียบร้อยแล้วนะ หนึ่งหมื่น บาทผมได้เสียไปแล้วเพื่อทำการโปรโมทสินค้าของผมนะครับอ่าก็ เราสามารถจัดการได้นะกดจัดการเนี่ยเห็นไหมซึ่งจะมีเมนูให้เราแบบแก้ไขได้แบบนี้เลยนะครับจะลบก็ได้จะเพิ่มอะไรก็ได้นะครับ จะเพิ่มสินค้าใหม่ก็เพิ่มไปได้เรื่อยๆนะครับมันไม่จำกัดว่าเราจะลงกี่อย่างนะครับแต่ก็ต้องเสียเงินอ่าอย่างละหมื่นนะในการโปรโมทสินค้าของเรานะครับโอเคแค่นี้นะครับ ข้อความที่เราพิมพ์ประกาศเนี่ยก็จะขึ้นไปอยู่ในตลาดโลกแล้วก็ให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถซื้อขายไอเทมหรือว่าของต่างๆกับเราได้แล้วนะครับโอเคเอาเป็นว่านะครับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับนะอาจจะเป็นคลิปที่สั้นๆนะครับ สำหรับการซื้อขายให้ดูนะครับว่าในเซิร์ฟนำระบบตลาดโลกเข้ามาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้สะดวกในการติดต่อซื้อขายมากขึ้นนะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมนี่ชนโชว์ทีนึง